Lobster and Oyster เป็นร้านอาหารในรูปแบบ Grilled Seafood Bar มาพร้อมกับคอนเซปต์ที่แตกต่างไม่เหมือนใคร ด้วยการปรุงอาหารที่เน้นรสชาติของวัตถุดิบเป็นหลัก พิถีพิถันในแบบฉบับโฮมเมด ตลอดจนการนำเสนอในรูปแบบของชาวอังกฤษขนานแท้ การันตีคุณภาพจากเชฟมาริอาน บาราเนต เจ้าของร้านที่ได้รับฉายาว่า King of Grill Thailand จากรายการ Iron Chef Thailand ที่นี่ตกแต่งในสไตล์ที่เรียบง่ายมาในโทนสีดำเข้มคลาสสิก ใส่ความเป็นตัวตนและเอกลักษณ์ของความเป็นอังกฤษด้วยรูปภาพและลายเพ้นท์สถานที่สำคัญในกรุงลอนดอน รวมไปถึงของตกแต่งร้านอื่นๆ ให้ความรู้สึกเสมือนได้ทานอาหารบนเกาะอังกฤษ อีกทั้งยังรับรู้ได้ถึงความผ่อนคลายและเป็นกันเอง เมนูแนะนำคือ Scotch Egg เมนูดั้งเดิมของอังกฤษที่นำเอาไข่ต้มยางมะตูมห่อด้วยเนื้อหมูผสมกับแป้งแล้วนำไปทอด หั่นครึ่งเสิร์ฟบนผักสลัดโรยด้วยวอลนัท ความนุ่มของไข่ด้านในเข้ากันได้อย่างลงตัวกับความเหนียวนุ่มของเนื้อหมูที่เคลือบอยู่ด้านนอก ยู เค Black Angus เนื้อวัวสายพันธุ์ Black Angus จาก ยู เค ย่างแบบสุกปานกลาง เนื้อนุ่มสดหวาน เสิร์ฟคู่กับมันบดผักสลัด พร้อม béarnaise รสเค็มเปรี้ยวและมัสตาร์ดซอส Mix Premium Oyster รวมหอยนางรมชั้นพรีเมียมจากฝรั่งเศสเข้าไว้ด้วยกัน เสิร์ฟมาพร้อมเลมอน ซอสญี่ปุ่น vinegar และน้ำจิ้มซีฟู้ด พร้อมหอมเจียวเพื่อเพิ่มรสชาติ Smoke Lobster Maine Lobster สายพันธุ์อเมริกา น้ำหนัก แปดร้อย กรัม รมควันด้วยใบชา เสิร์ฟมาพร้อมน้ำซอสใส มันบด ขนมปังอบกรอบ และผักสลัด ได้รสชาติความหวานสดเสมือนเนื้อกุ้งผสมเนื้อปู Strawberry Trifle ขนมหวานเนื้อนุ่มวางสลับ สาม ชั้นด้วยแยมสตรอเบอรี่ lady finger และคัสตาร์ด top ด้วยวิปครีม สตรอเบอรี่สด และอัลมอนด์ slice เปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที และวันเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาและ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที กรุณาโทรจองล่วงหน้าที่ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สี่ ห้า หนึ่ง สี่ หก เก้า หรือ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถตรวจสอบได้ที่ Facebook และ ไอ จี Lobster and Oyster และพิเศษกับ Oyster Happy Hour หอยนางรมทุกสายพันธุ์ราคาตัวละ เก้าสิบเก้า บาททุกวันธรรมดา ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะ ช่วง How to Go ร้าน Lobster and Oyster ตั้งอยู่ที่โครงการนวมินทร์ซิตี้อเวนิวเฟส สอง ถนนประเสริฐมนูกิจ เกษตรนวมินทร์ เมื่อผ่านหน้าโรงเรียนสตรีวิทยา สอง มาสักพักจะพบกับแยกเสนาวังหิน เสาหลักเลขที่ หนึ่งสองเก้า ให้เลี้ยวขวาก็จะเห็นโครงการนวมินทร์ซิตี้อเวนิว ซึ่งเฟส สอง จะอยู่ทางด้านขวามือ จุดสังเกตของร้านก็คือจะมีธงชาติอังกฤษแขวนอยู่หน้าร้านค่ะ